สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ปาทำอะไรครับ
กินมาแล้วครับ
โอเค โอ้ทำอะไรครับ
กินแต่เค้ก
โอ้กินแพนเค้กนะครับ นู่นครับป้าโอเขากำลังตัดหญ้าอยู่ครับ อืม นี่ครับ
ไปกินนมที่สดดีกว่า
เขาจะปลูกทุเรียน ป้าโอเขาปลูกทุเรียนนะครับเพื่อนๆ อืม ต้นทุเรียนปลูกได้น่าจะสองวันแล้ว เดี๋ยวพี่พาไปดู นะครับ นี่ครับต้นทุเรียน ใบชูขึ้น มันจะรอดเปล่านู่นครับป้าโอ ตัดหญ้าอยู่ครับ เดี๋ยวเอาไปให้ควายกิน นะครับ นี่ครับ อาณาจักรพี่เปา เราไปดูพี่เปากันครับเพื่อนๆอ่ะไปครับฝากกดติดตามอะไรนะครับ
ใส่ไข่ยังไม่กินหน่อย
ฝากกดติดตาม
ช่อง BABY อั่งเปาตาโอคิตตี้ด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย